อยู่ผมช่องวัยรุ่นจะแล้วครับ ตอนนี้ก็กลับจากกินเนื้อย่างแล้วนะครับ กับเพื่อนแม็กกับเพื่อนแนนแล้วก็เพื่อนแจมนะครับ ตอนนี้มันก็มาบ้านผมนะ มาอาบน้ำ นี่ นี่ ให้ดู ให้ดู โคตรเท่เลย 10 ล้อเหมือนเดิมครับ ภายในผู้บ่าว 10 ล้อ ถอยไม่ถอยตูดเข้ามา ดับแล้ว กลับมาจากการกินเนื้อย่างแล้วนะครับผม มาอาบน้ำ คิดว่านะ เดี๋ยวรอ นานๆ ได้เจอกัน <laughs> เป็นอาทิตย์แล้ว เพิ่งมา น่าจะเหนื่อย เอามันมาด้วย เอามันมาปลูกของเพื่อนแนนแล้วก็แจ่ม สั่งมันไว้หรือเปล่า เอามาส่งหรือเปล่า พรุ่งนี้จะไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวรอดูมันก่อน เดี๋ยวไปดูมัน ท่านครับ อาบน้ำครับท่าน อาบน้ำครับ คู่รัก มีอยู่ มึงจะเอาแฟบมาอาบน้ำนี่ อาบน้ำ
ก็วิถีชีวิตรถล่องครับผม ครับ
ใช่ไหม รถล่องแล้ว
ผัวเมียน่ะ ไม่ได้คนนั้นไปคอมเมนต์น่ะ แม็คกับแนนเป็นผัวเมียกันแล้วเหรอ
เอ้า <laughs> ชิวเลย <laughs> มึงนี่ดูทุกคลิปเลยเนาะ
อะไร
นี่นะครับผม
นั่นแหละ
รถอะไร ไอ้กว่ารถมารอบนี้ทำไมรถมึงแปลกๆ วะ ไม่คือเดิมวะ มาทำอะไรมานี่
ไม่ไงเพื่อน
มันไม่รู้อะ ก็มันแปลกๆ วะ มึงใส่หมวกตั้งแต่ตอนไหนนี่ ใส่นานแล้วใช่ไหม ว่ามันแปลกๆ นะ รถมึงไปทำอะไรมาเพิ่มนี่
ฮะ
รถไปทำอะไรมาเพิ่ม
แปลกไหม
ว่ามันแปลกๆ ไงวะ หรือว่าไม่ได้เจอนานหรือเปล่าวะ
มันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้วะ มึงใส่ไฟใส่หมวกตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใส่นานแล้ว
เออเนาะ ตั้งนานนะ
แล้วมึงใส่บางฝุ่นบางฝุ่นอีกเยอะอีก
ก็มัน
นี่ท่อนี่เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเด้อ นี่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะทำ
ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออ หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่กระโตะ นี่ตัดคอตรงนี้ออก ตัดคอตรงนี้ออกปุ๊บก็ต่อมาอย่างนี้ หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ขนาด
ใช่ไหม
เท่าโลเลย
ลูกพี่ว่าไง
โอ้ ลูกพี่ แล้วแต่จะทำเหี้ยอะไรทำ
<laughs> พี่เต๋านะ ไม่อยากไปบ้านแกสักทีนะ ไม่มีเวลาไปเนาะ
ฮะ
อยากไปบ้านพี่เต๋า
กำลังขัดใบช่วงนี้ร้อน
ร้อน คุยกับเจไม่รู้เรื่องแล้ว
คุยกับกูไม่รู้เรื่อง มารม
มาดูดิ รถมึงนี่เก็บไว้อย่างดี ไม่รู้นะ เอาเสื้อผ้าเละปล่อย นี่เองทำอะไรซะด้วย
เดี๋ยวนะ เอาสายชาร์จตัวนั้นไปก่อนแล้วก็ชาร์จ
เออ นี่ เฮ้ย มึงรู้ เขามาแปะป้ายนี่ตอนไหนวะ
ใคร
เนี่ย กูเพิ่งเห็นนั่นแหละ
บ้านหลังนี้ฉีดวัคซีน
ครบแล้ว โอ้โห แปะตอนไหนวะ นี่รถมึงไงอยู่
มีใครเอารถกูไป
ไม่มี
บขส บขสไหม
ไม่มีครับ นี่มึงดูรถกูนี่ ดูไอ้แอมเอาครับ <laughs> เขาไปโรงเรียนรถเขาพังเลย แล้วเอารถกูไปนี่ มีแต่ดินนี่
ไม่ล้าง
กูยังไม่ได้ล้างไว้เลยนี่ มัน อันนี้รถมึงก็อยู่เหมือนเดิม จอดได้กับเวฟกู เวฟกูตันติดแล้ว มัน
แล้วก็จะแต่งไปเลยครับผม
เนี่ยรถแต่ละคัน
ทำไมมันไม่
อันนี้กลับจากกินเนื้อย่างกันเลย มาอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ไปนอน
อาบน้ำก็
นอนไหนนี่
ยังไม่รู้ครับผมนะ ว่าจะเข้าบ้านมันดึกครับ เดี๋ยว
นอนบ้านกูอะ
คนเฒ่าเขาว่าอยู่ คนเฒ่าอยู่กับบ้านบาอยู่
นอนกูอะ เอาไปส่งไอ้แนนแป๊บเดียว
นั่น
ส่งไอ้แนนไปบ้านแป๊บนึง ก็กลับมาก็ได้
เดี๋ยวเอารถขึ้นลองไปนู่นแหละ ไปอีกหลังหนึ่งครับผม มีบ้านสองหลัง
อ๋อ บ้านเช่านะ
เออ
เออ มี FC ถามว่าแล้วพี่แม็กไม่อยู่บ้านเหรอครับ
อยู่ครับ
ทำไมต้องไปเช่า
อยู่เหมือนเดิมก็
เช่าเก็บของแล้ว
ก็เช่าเก็บของเก็บอะไรเยอะแยะ
ชิว ไอ้บ้าน บ้านเช่าทำเป็นสตูนะ
ยางเนี่ย ผมซื้อมาเป็นสองสามเส้นอะ
เฮ้ย ทำไม มันเป็นยังไง
เจาะกางเกงให้ดู
อู้ ขาวแต่ว่า แฟตด็อก แฟตกูด็อกเว้ย
ยัง
มึงดูขาว
ยังชัดนะ
มึงดูก็ทำให้ใส่ผมอีก ชัดเอา เจ้ากางเกงไหน ไปอาบน้ำไป ไหนผ้าขนหนูมึงอะ นั่นน่ะ คอยแม่งอาบไปเรื่อยนะ
อะไรเย็นแท้ มีคนทำน้ำอุ่น
บ้านก็จะรกๆหน่อยนะ กูเพิ่งทำรถไปเซ็ตคันหนึ่ง
ทำไมของลงมา
เอาเลย เปิดไฟให้เอา
โอ้ย มันถ้าผมเปียกมันเข้ามาเลย
ใช่ไหม
ทำไมขี้เหร่วะ
ไปให้มันไปอาบก่อนนะ
ให้มันไปอาบก่อน
ไปอาบน้ำก่อนไป จะเอากางเกงอะไรอีก
นี่ จอนี่จอ
เออ เดี๋ยวจะให้
เกงอะไร
เขาทำอะไร
ไป
ดูสภาพ
แล้วมึงเอาแฟบไปทำอะไร
เอาไป
อ๋อ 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 เออ
พรุ่งนี้ ไป ก็จะแตกต่างจากวันนี้นะครับ
มีนั่นไหม หวีใหญ่ๆ อ่ะ หวีหาง
ไม่มี มึงดูไอ้เหี้ยบ้านกูโคตรรกอะ กูอยู่คนเดียวเนาะ เมียกูไม่อยู่
นี่นั่นแหละ
ใช่ไหม
เรา
เนี่ยบ้านผมอยู่คนเดียวครับ
ข้าวหน้าเลยกู
นี่มันทำ
ข้าวหน้ามาไหนเนี่ย โอ้ มันก็เปิดเกินไป
ผมคาวน้ำจริงนะครับผม นะครับ ใช่ไหม มาห้องเสียตอน
ไปช่วยได้เนาะ ก็ทำยังไงอะ ดู
เอาหวีมาให้
โอ้ ตาย
ดูได้ก็ทำ อีนั่น
หวีอะไร อู้ ดูนะ กูดูก่อน
ไอตอนไหน
ตอนไหนหวีน่ะ ตอนไอ้หวีหางน่ะ
ไม่มี
เอ้า กูเห็นอยู่ดิ
นี่ อื้อหือ กูอยากกระโดดถีบ อื้อหือ นี่อะไรนี่
ไม่ได้นะ อันนี้สเน็ต อะไรนะ
สเน็ตละหวี ถูกแล้ว
ภาษาเขมรน่ะ
ก็สเน็ตนั่นแหละหวี
ตอนหวี
นี่เราไปหวีใหม่
บ้า
หมดอารมณ์
มาถ่ายออกมาที่แก้ผ้าแล้ว
โอ้ ไป
อันนี้คือวิธีแก้ผ้า
เฮ้ย เข้าห้องน้ำก็ระวังลื่นนะ
แต่มันช่วยได้ ช่วยได้อีกแล้ว
ตัวเองอยู่คนเดียว ช่วยในที่นอนเลย
แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ไม่มีครีมนวดว่ะ
ครีมนวดก็มีเอ้ยไอ้นั่นมันไม่ใช่ครีมนวดนะมันเป็นอะไรสักอย่างเลย
อันไหนทรีทเมนต์อ่ะสีเขียวๆเนี่ย
ไอ้ที่เป็น เออจะเป็นทรีทเมนต์อะ นวดได้อยู่มันก็สระเสร็จก็เช็ดหัวแล้วก็หมักไว้ดิ
มึงเอาพัดลมไปแต่ตัวไหนมาพัดลมปกติอะไรวะ
ไม่
ก็ประมาณนี้ครับผมหลังจาก
มันจะฟูไงก็เลยหาเอาไหนน่ะ
กินเนื้อย่างเสร็จก็มาอาบน้ำบ้านผมแล้วก็จะส่ง เจแนนกลับบ้านไปนอนนะครับ ไอ้แม็กก็น่าจะนอนบ้านผมหรือไม่ก็นอนบ้านมันนะครับ
ไม่เอาไป
เดี๋ยวรอดูอีกที นี่ก็เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วมั้ง
อาบน้ำมาเด้อ
เออไปอาบเลย
สองคนนะ
เออไปเข้าไปทั้งสองคนนั่นแหละ
หวยออกมา
ไอ้กูเหนื่อย เฮ้ยมึงเข้าไปจริงอ่ะ
กูอยากทำผมให้เฉย
มึงเข้าไปอาบน้ำด้วยกันจริงอ่ะ
บ้าแล้ววะใครจะอาบกูมาหาไอ้ของสระผมให้มึง
ใช่ไหม อ๋อตีกูก็วางไว้หน้านะกูก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ อันนี้มาจากกินเนื้อย่างครับแต่มันผอมนะวะ
หึ
ผอมไหม
ผมหาอะไรอ้วนเด็ก
ผอมไหมฮะ
ฮะใครว่าผมเอ้า
ผอม พูดว่ามันผอมนะ กูนะผอมจะหายนะกูทำงานโคตรเหนื่อยเลยนะ
โอ้พอหาเลย
อ๋อก็เท่
พอหรอก
ได้ กูทำ กูมันอารมณ์คืนนี้มึงนอนไหน
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนอนบ้านหลังนึงหลังนึงอีกหลังหนึ่งโอ้
หลังนอนไหน นอนคนเดียวนะ
ไม่หรอกถ้าหลังหลัง
ไอ้หลังนั้นไอ้หลังนั้นไม่ใช่บ้านนะ
ไม่ถ้าหลังใหญ่ก็คือ เข้าไปเนี่ยกลัวคนเฒ่าอันนี้เขาคนเฒ่านอน
เออ มันดึกแล้วไง
คือมีย่าผมนะครับย่าอยู่บ้านนะครับเดี๋ยว
เนาะ ถ้าเข้าไปเสียงดังโอ้ลื่นลง
ใช่ เป็นไรเนี่ย
<laughs> บอกเลยระวัง มันลื่น
แม่น เป็นไร
อ๋อวีหนีบ วีมันตกกูหมดอารมณ์
กูมร
กูนึกว่าลื่นลมไปแล้วกูนึกว่าเหยียบของกู ก็เลยบ้านนั้นก็เช่าไว้เก็บของ
เข้าไว้เก็บอะไรครับผมแต่ว่าส่วนมากเนี่ยผมตรงไหนที่ว่าอยู่แล้วสบายใจก็
นั่นแหละ เออ
นอนตรงนั้นผมเป็นคนง่ายๆครับง่าย
ขับรถไปจอดนอนหน้าโรงยางก็ได้นะ
ๆโอ้บางทีผมก็ เวลาผมใส่หินแล้วบางทีก็อยากไปนอนที่ข้างทางก็ ขับรถไปนอนข้างทางครับนะครับใส่หินแล้วเออชิลไปนอนหน้างานเงี้ยผมเป็นคนนอนง่ายครับนอนง่าย
เออ สบาย อืม
ไม่ใช่ว่านอนแบบคลุกดินคลุกแรงนอนง่ายนะแต่ว่า
ร่างไอ้นั่นไงโพส
นอนที่แบบ
นั่นเลย
ขอให้มีรถนะครับผมนอนได้หมดนะครับ
อืม
ผมขับรถมา9 ปีแล้วนะครับผมชิล
อันนี้ก็กลับมาจากกินเนื้อย่างเนาะ
ใช่ใช่
เราอยู่เนาะ
อร่อยครับผม
โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่เพื่อนมาอาบน้ำที่บ้านเหมือนเดิม มาดูรถมันด้วยมาดูรถมันดูแลอย่างดี โอเคครับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายฝากติดตามด้วย
ฝากติดตาม วัยรุ่นจอยไดแล้วก็แจมแก๊สซิ่งแม็กคันเร่งจมนะครับผมนะครับ
ใช่ ครับผม
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ติดตามและ
ให้กำลังใจกันตลอดนะครับผม
ให้กำลังใจนะครับผมนะครับ
โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ